Happy birthday to you.
แล้วติ๊กคิดว่าอะไร
หล่นอะ บึ้ม อร่อยอร่อย
ทำไมปรับ
ของเขาก็จะกรอบๆนะครับ
เดย์มีความสุขมากๆครับน้องฉัตร
มีความสุขนะจ๊ะน้องฉัตรจ๋ารักษาสุขภาพนะจ๊ะ
ฟันไม่สวย
จะเลี่ยนจนเกินไป
คิดได้แป๊บเดียว3ลูกแล้ว ผมดูอยู่กับน้องก้อยเมื่อวาน
พึมพึมนี่วันเกิดฮะ คุณแน่ดิ
เขาบอกเลยนะว่า
แคมเปญของเราคือเลิศมาก
จริงทีมพวกเราอะ
แคมเปญคือ
ไม่เดี๋ยวดูที่มุมอีกทีหนึ่งไม่ใช่ดูที่มุมดูที่เขาเรียกว่าอะไรการวางกล้อง position อีกทีนึง
กูบอกแล้วว่ากูอยากอยู่กับเมืองมันตลก
มึงเดี๋ยวเรามารูปมาประชันกัน
เอารูปมาประชัน ตอนนี้แบ่งเป็น2ทีมคือก้อยดรีมกับนัตตี้บะสอก
มา ไม่ไง
แต่ว่าไม่รู้อะไรก็ตามขอสัมภาษณ์นิดนึงขอสัมภาษณ์นิดนึง